สวัสดีครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับเพื่อน มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ก็ อัปเดตฮะเมื่อเช้าเนี่ย น้องผม พวกคอการเมืองเนี่ยนะ <laughs> ก็โทรหาผมพี่ โอ้โหพี่ เข้ามาดูคลิปพี่ ที่พูดเรื่องว้าเนี่ยนะโอ้โห คนเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยโอ้โหหลายพันคอมเมนต์เลยแล้วก็ แบบพร้อมบวกคนไทยก็ เราไม่ได้ข้างชาตินะเพื่อน ขอออกตัวนะเพื่อนแต่เรารักชาติครับเราไม่ได้ข้างชาติเราไม่อยากให้เกิดสงครามครับ คำว่าสงครามเนี่ยมันมีแต่การสูญเสียนะฮะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นครับสงครามเนี่ยสูญเสียนั่นแหละไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามอ่ะ ถ้าเจรจาได้ก็น่าจะเจรจานะฮะแต่เราอ่ะทหารไทยเราอ่ะเจรจาแล้ว บอกว่าเฮ้ย กูให้เวลามึง30 วันนะเว้ยมึงต้องย้ายออกนะ จากดอยหัวม้าเนี่ย ดอยหัวม้า ดอย น้ำหลวงเนี่ยที่มึงมา แบบว่าเข้ามาล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยนะ ทางว้ามันก็โอ้ครับครับท่านเดี๋ยวผมจะไป รายงานหน่วยเหนือ หน่วยเหนือเขา ก็คือที่ เมืองปางซาง เมืองปางซางนี่มันอยู่ติดประเทศจีนเขาเรียกว่าว้าเหนือนะครับเพื่อน ว้านี่มันมีสองว้าไงว้าเหนือว้าใต้นะฮะ เมืองปางซางติดประเทศจีนก็ว้าเหนืออยู่นู่น เป็นฐานเมืองหลวงเขาเมืองหลวงของว้าประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ ส่วนมาติดประเทศไทยแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะเป็นฐานทัพที่ว่ามีอยู่9ฐานนะฮะเขาเอาไว้คุ้มครอง ตรงๆเลย คุ้มครองสามเหลี่ยมทองคำ พวกขนยาเสพติดอะไรเงี้ยเอาไว้ประมาณนั้นแหละครับ มันเป็นเส้นทางเศรษฐกิจเขานะฮะเอาไว้ดูแลพวกธุรกิจ ยาเสพติดเขาเนี่ยอันนี้พูดตรงๆครับตรงๆเลยอาชีพว้าแดงก็คือ ผลิตยาเสพติดขายตั้งแต่ขุนสามาเนี่ยพอขุนสาเลิกเอาเหวยเซกังก็มารับแทนรับมือแล้วต่อจากเหวยเซกังไอ้คนล่าสุดนี่ผมลืมชื่อมันละไอ้นี่ก็ตัวโปเลย ตัวเอเลยไอ้ผลิตยาเนี่ยมันมีเงินผลิตขายยาเสพติดจนรวยแบบ สามารถ สร้างกองทัพว้าแดงเนี่ย ว้าแดงเขาเรียกว่าสหรัฐว้านะฮะ UWSA นะฮะ เอาง่ายว่ามีเงินจากการขายยาเนี่ยสร้างกองทัพเข้มแข็งมาก มีกำลังพลทหารเนี่ยทั้งหมดนะ 30,000 กว่านาย แล้วก็กำลังพลสำรองอีก 10,000 นายเป็นทั้งหมด 40,000 นายนะฮะ แล้วก็แต่มันไม่ได้มาอยู่ก้อนเดียวกันนะ มันอยู่กระจายกันนะระหว่างว้าเหนือว้าใต้นะแต่ตรงกลางนี่ก็เป็นไทยใหญ่ ของเจ้ายอดศึกของ ไทยใหญ่เจ้ายอดศึกแล้วก็มีกะเหรี่ยงนะฮะอยู่ตรงกลางกันอยู่ ก็เป็นรัฐกันชนกันประมาณนี้ฮะ พม่ากับว้านี่มันก็สนิทสนมกันมันก็ใช้ว้าเนี่ยมาปราบปรามไทยใหญ่ปราบปรามกะเหรี่ยงอะไรไง มันก็เลยเป็น buddy กันเป็นคู่ซีกันประมาณนั้นนะครับคู่ซีกัน ประวัติมันก็มีเยอะฮะมันพม่ากับว้ามันก็เหมือน อันเดียวกันแหละพอเราไปบอกพม่าว่าเฮ้ยบอกว้าให้มันถอยดิพม่าบอกเฮ้ยไม่เกี่ยวกับกูเว้ยมึงไปคุยกันเองอะไรประมาณนี้ แต่ผมได้ข่าวหมาดๆนะอัปเดตว่า ทางจีนนี่ก็เตือนละเตือนว่าแล้วเฮ้ย ถอยได้ก็ถอยนะถอยหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหากับไทยแล้วจะยุ่งเพราะว่าถ้าพี่ไทยเอาจริงนะมึงเน่าแน่นะเจอ F16 ล็อกเป้าเข้าไปเนี่ย9ฐานนี่แม่งผมว่าแป๊บเดียวเน่าหมด สมัยนี้เพื่อน เขาไม่ต้องใช้ทหารราบเลยนะเขาใช้ปืนปลสยิงล็อกเป้าหมดล็อกเป้าหมดใช้เรดาร์จับใช้โดรนเนี่ยโอ้โหจบเลยนะฮะ แล้วว้านี่มันก็มีเงินมันก็ซื้อจรวดแซมนะจรวดแซมมีจรวดนำวิถีมี ต่อสู้ สามารถต่อสู้รถถังได้สามารถต่อสู้ อากาศยานได้มันสามารถยิงได้นะประทับบ่ายิงได้ยิงคอปเตอร์ยิงอะไรได้เนี่ย มันก็มีอาวุธพอสมควร แต่ว่าถ้ารบกันจริงเนี่ย มันจะส่งกำลังบำรุงคงยากฮะเพราะว่าจากว้าเหนือกว่ามันจะส่งมาคงยากเพราะว่ามีไทยใหญ่เจ้ายอดศึก ท่านประกาศเลยเจ้ายอดศึกเนี่ยประกาศเลยเฮ้ยถ้ารบกันจริงเดี๋ยว กูจะอยู่ข้างไทยเลยเดี๋ยวกูเล่นเลยตลบหลังมึงเลยเอาง่ายว่ามันก็ไปไม่เป็นแล้วครับเจอเจ้ายอดศึกเนี่ยอยู่ข้างไทยกะเหรี่ยงก็ประกาศอยู่ข้างไทยตอนนี้เหลือเวลาอีก11วันนะเพื่อน11วัน deadline นะ ว่าไอ้ว้าแดงเนี่ย มันจะถอยไหมถ้ามันถอยออกไป ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถอยไป อยู่ที่ของมึงก็แล้วกันตรงนี้มึงก็ถอนกำลังออกไปอย่ามาล้ำตอนนี้ล้ำมาประมาณ 200-300 เมตรนะเพื่อน ล้ำเข้ามานะ 200-300 เมตรนะ ที่เขายิงพิกัดโดนะ แต่มันก็ดื้อเนี่ยมันโอ้ยผมก็อยู่มานี่มาตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมเพิ่งมาไล่ผมอ้าว ก็สมัยนั้นน่ะสมัย นั้นกับสมัยนี้มันเหมือนกัน สมัยนั้นเขาก็อารมณ์อร่วยกันไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันแต่ตอนนี้ พออยู่นานเข้านานเข้าเนี่ยมึงก็ไปสร้างสิ่งปลูกสร้างสร้างตึกสร้าง ฐานบัญชาการอย่างถาวรไงจะยึดไง แล้วมึงก็เสริมกำลังแบบโอ้ทำแบบถาวรแบบ มันไม่ได้อยู่ชั่วคราวเหมือนสมัยก่อนไง สมัยก่อนที่ให้อยู่มันอยู่แบบชั่วคราวเราก็ไม่ว่ากันใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรคุยกันได้ แต่ตอนนี้มันจะอยู่แบบถาวรไง ไทยก็เลยไม่ยอมครับก็เลยไม่ยอมก็เลยบอกให้เวลา30วันเลย มึงต้องออก ก็เนี่ยตอนนี้เหลืออีก11วันเพื่อน ทางรัฐมนตรีกลาโหมก็เอ้ยไม่มีอะไรหรอกงงูนี่ผมก็ฟังแล้วผมหมั่นไส้นะเพื่อน คุณเป็นถึงรัฐมนตรี คุมกลาโหมนะ คุณต้องเข้มแข็งคุณอย่าอ่อนหลอยคุณอย่ามาแสดงความอ่อนแอแบบ อะไรก็ไปยอมเขาหมดมันยอมไม่ได้มันต้องเสียงแข็งเลยเหมือน ท่านแม่ทัพภาค3เนี่ยท่านเสียงแข็งเลยกูไม่ยอม เหลือเวลาอีก11วันเนี่ยมึงไม่ออกมึงเจอมึงเจอแน่เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าผมก็ห่วงฝ่ายการเมืองจะมาแบบเอ้ย นู่นนี่นั่นผมห่วงครับแต่ว่าวันที่13นี่ครับเพื่อน คณะกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยเขาก็คงจะมาประชุมกันมาคุยกันอาจจะคุยกัน ระหว่างหลายฝ่ายนะมาคุยกันเรื่องปัญหาเนี่ยนะจะแก้ปัญหาไงด้วยไม่ให้มันลบกันเพราะว่าถ้าเกิดกันลบกันมันก็เกิดการสูญเสียเพื่อนสูญเสียหมดแหละ ต่างคนต่างยิงลูกยาวเข้าหากันมันก็มีเหมือนกันของเนี่ยเราก็มีต่างฝ่ายต่างยิงกันแล้วใครเดือดร้อนล่ะประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเกิดมันยิงเข้าไปในเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ย คนประชาชนยังไม่เดือดร้อนเหรอใช่ไหม มันยิงมาเราจะมีอะไรไปต่อต้านกระสุนมันน่ะ ใช่ไหม มันก็เป็นไปได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ก็เจรจากันก็แล้วกันแต่ว่าผมได้ข่าวลึกๆนะเพื่อน จีนพี่จีนนะก็เตือนละเฮ้ย มึงถอยได้ก็ถอยซะประมาณอันนี้ผมได้ข่าวมานะจริงเท็จก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ได้ข่าวมาพี่จีนก็เตือนละเตือนมัน ก็รอดูครับเพื่อนว่าเหลือเวลาอีก11วันเพื่อน11วัน ถ้าเขาย้ายออกไป ก็โอเคไม่มีอะไรครับก็ happy นะครับ อยู่ใครอยู่มันแล้วกัน แต่ว่าไอ้เรื่องยาบ้าเนี่ยมึงเบาๆหน่อยแล้วกันเพราะว่า เมื่อก่อนก็จับได้ฮะไอ้พวกว้านี่แหละจับได้โอ้โหเยอะเลยยาบ้ามันก็ขนเข้ามานะเอาง่ายว่าอาชีพเขาครับอาชีพเขาถ้าเกิดเราไปถล่มเขาเนี่ยแม่งมันก็หมดเลย แล้วยาบ้าก็ขาดตลาดสิก็ซวยดิคราวนี้ไอ้พวก ยาบ้าก็ซวยดิ นี่น่าคิดนะเพื่อน ก็ถึงบอกว่าก็อยากให้เจรจากันนะครับก็น่าจะ ไม่แน่หรอกผมว่าอาจจะไม่มีรบหรอกเพราะว่า ถ้ามันรบกับไทยเนี่ยผมว่ามันคิดผิด เลยครับแน่นอนเลยเพราะว่าไทยใหญ่ก็อยู่ข้างเรา กะเหรี่ยงก็อยู่ข้างเรามึงตายแน่ มึงเจอ F16 ล็อกเป้ามาแม่งชิบหายละ บอกให้ แล้วท่านแม่ทัพของเราเนี่ยแม่ทัพภาค 4ท่านโอ้โหท่านเข้มแข็งมากท่านไม่ยอมหรอก จะบอกให้ท่านบอกให้กูยอมมานานละกูเหม็นขี้หน้ามันแล้วแม่งวันๆขนแต่ยาบ้าอย่างเงี้ยไม่ไหว ท่านบอกแล้ว แป๊บเดียวเดี๋ยวเจอถ้ามึงไม่เชื่อประมาณนั้นแหละครับเพื่อน ก็มีอะไรดีๆก็เก็บมาเล่านะ ผมไม่ได้ปลุกกระแสข้างชาตินะครับ ผมรักชาติครับเพื่อนก็รักชาติทุกคนรักชาตินะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ติดตามสถานการณ์ต่อไปว่า ทางว้าเนี่ยมันจะมี สมองคิดได้ไหมเฮ้ยกูถอยดีกว่าเว้ยอย่างน้อยกูก็ยังทำมาหากินของกูได้ใช่ไหมสามเหลี่ยมทองคำนะถ้ากูไม่ถอยในแม่งชิบหายนะบอกให้ เจอพี่ไทยเอาจริงนะผมว่าเน่าฮะ เน่าสนิทบอกให้และตอนนี้ ที่เกาะกูดเราเหมือนกันตอนนี้กองทัพเรือท่านก็โอ้โหลาดตระเวนแบบเต็มพิกัดเลยครับ ทั้งเอาเครื่องบินไปบินด้วยโอ้โหแบบ เอาง่ายว่าตอนนี้ทหารไทยไม่ยอมนะครับเพราะว่า มันยอมมานานแล้วไง เพราะฉะนั้นไอ้ฝ่ายการเมืองนะผมขอเตือนนะ อย่ามายุ่งวุ่นวายนะครับขอให้ทหารเขาทำงานก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนนักเล่าข่าวครับ สวัสดีครับ